เติมเกม Ragnarok Landverse ได้ที่ Richman Shop ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงจักรวาล Ragnarok ในทุกๆ ภาค เติมได้ทั้งไลน์หรือบนเว็บ richman shop dot com รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการเติมก่อนจ่ายที่หลังนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมเติมเกมชั้นนำมากมาย เติมถูกเติมไวผ่อนสบายให้เงินคืนที่ Richman Shop เท่านั้นสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมมือถือและไม่มีเวลาว่างปล่อยบอทฟาร์ม วันนี้ซิกมาขอเสนอแอปพลิเคชัน ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายดายสะดวกมากขึ้นนั่นเองครับ ยู จี Phone เป็นแอปพลิเคชันของระบบคลาวด์สามารถทำการเช่าระบบมือถือให้เพื่อนๆสามารถเปิดบอทฟาร์ม auto ได้ทั้งวันทั้งคืน ซึ่งเหมาะกับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้ เพราะกลัวเปลืองไฟ ราคาเริ่มต้นแค่เพียงวันละ สิบ บาท ตัวแพ็คแนะนำคือ จี วี ไอ พี ซึ่งราคานี้จะแพงกว่าแพ็คพื้นฐานอยู่ สอง บาทนั่นเอง แต่ตัว จี วี ไอ พี จะได้สเปคมือถือที่แรงมากกว่านั่นเองครับ ยังไงถ้าใครสนใจจะดาวน์โหลดตัว ยู จี Phone นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์อยู่ใต้ description เลยครับ
ไปพี่ก่อนพี่จะเอา ยี่สิบ เอ็ม ละ เปิดไข่ไหมครับ สามพัน บาทไหมครับ เอาป่ะ ต้อง สามพัน ไปดูว่า ผมจะเกลือหรือเปล่านะครับ เปิดหมื่นหมื่นหมื่นมูลก็พอแล้วเนาะ มันไม่รู้จะเอาอะไร ผมก็ไม่ได้เล่นฮันนกอะเผื่อแบบมันได้ประดับฮันนกจะได้ขายนะครับ ขายก่อนรวยก่อน เอ่อ ช่วงนี้ดวงมาด้วยครับ เอินอย่างเดียวอะเปิดไข่นะครับ ไม่เคยพลาด ไปเอาสักหมื่นหนึ่ง เอาก่อนเราเอินที่เมืองมาละกอครับ มาลังโด เอาล้วงไหกันยับแล้ว พร้อมแล้วนะครับ ผมกดทีเดียว สี่สิบ รวด แต่กดช้าๆนะ เอาล้วงกันแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไป สี่สิบฟองรวด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า หก สามเจ็ด สามแปด สามประดับ ชื่อขึ้น ฟองคอเนอร์คาว ฟองคอเนอร์คาว แล้วผมได้ ใช่ ชื่อก็อยู่ ZixmaOne นี่ไง อ้าว เอาแล้วเอิญจัดเลย เอิญจัดเลยล่ะครับ บอกเลยว่าแค่ร้อยอ้อนก็แตก แตกแล้วนะฮะ ว้า นะครับ เขาบอกว่านี่ Steel Claw ทุกๆ base level Steel Claw ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไป test ให้ดูก่อนเลยก่อนที่จะไปต่อนะครับ ส่งฮัน test เลย อันที่มันไม่มีปากกาลาปาโก้อะเอินเฉย ผมไม่ได้เล่น main ฮันนะ ผมไม่ผมไม่เก็บหรอกนะครับ อ่ะหนึ่งพันสามเก้าสิบหรือว่าบิดบีดไปเลยง่ายๆดี อ่ะหนึ่งพันสามเก้าสิบนะ โอ้ เหมือนมีกาลาปาโก้เลยเนี่ย เหมือนมีกาลาปาโก้ไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมอ่ะ อัพ luck ไป เก้าสิบ อันนี้ผมไม่ เอ เก้าเก้า นะ ผมไม่ เอ เก้าเก้า นะ ผมบอกไว้ก่อน ใส่ได้ข้างเดียวไม่ใช่เหรอ เออ ไม่ ไม่รู้อ่ะ มัน มันบอกไว้ไหมว่าใส่ได้ข้างเดียว อ๋อ มันเป็นประเภท left เสมอครับ อ่า โอเค โอเค เข้าใจ อ่า ใส่ได้ข้างเดียว โทษ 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 มันเป็น left เสมอ